สวัสดีค่ะพี่น้อง ชื่อชุติการเลยสวัสดิ์ค่ะ มาจากนครศรีธรรมราชวันนี้มาเล่าคำพยานว่าพระเยซูรักษาให้หายจากโรคยังไง แล้วก็โรคที่เป็นอยู่มีโรคอะไรบ้าง คือโรคที่เป็นอยู่ก่อนจะมาเชื่อพระเจ้าอะค่ะ มันเป็นโรคซึมเศร้ามา สิบห้า ปี แล้วก็สาเหตุที่ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าก็เพราะว่ามันมีปัญหาชีวิตเข้ามามาก คือเริ่มจากเสียลูกก่อน เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วก็เสียลูก ลูกตอนอายุ สี่ ขวบ มีอุบัติเหตุ แล้วก็เสียลูกไป แล้วก็อยู่มาอีกปีหนึ่งผ่านไปจากที่เสียลูกไปแล้วก็ครอบครัวแตกแยก ครอบครัวแตกแยกแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันผิดหวังซ้ำซ้อนกับชีวิต แล้วมันก็มีอาการแบบเหมือนเครียดก่อน ตอนแรกจะเครียดก่อน แล้วก็ไปหาหมอ คือเครียดหนักถึงขั้นกับทำงานไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ แล้วก็ไปหาหมอ หมอก็ให้ยาคลายเครียดมา พอให้ยาคลายเครียดมา แล้วก็กลับมาบ้านเอามากินมันก็ไม่ดีขึ้นเลย มันไม่ดีขึ้นเลย แล้วก็มันก็แย่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้ก็ไปหาหมออีก ไปหาหมออีก หมอก็บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ก็ให้ยากดประสาทมาหลายอย่าง ยานอนหลับ ก็กินไปเรื่อยๆ กินมาหลายปี สี่ห้าปีก็ไม่หาย แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราเครียดมาก เครียดมากแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ด้วยความที่มันเป็นอาการของโรคอะค่ะ ตอนนั้น ความเครียดเนี่ย มันเหมือนบีบคั้นเราทั้ง ทั้งความคิดร่างกายหลายอย่างทำให้เกิดโรคที่ตามมาเยอะมาก แล้วก็ใจสั่นวุ่นวายไปหมด ก็ไปหาหมออีก คือพึ่งแต่หมออย่างเดียวเลยตอนนั้น ไปหาหมออีก หมอก็บอกว่า ก็ไปทำการตรวจ ไปตรวจหัวใจ คือใจสั่นเยอะมาก ก็หมอตรวจเจอหัวใจรั่ว หัวใจรั่ว แล้วก็พอตรวจเจอหัวใจรั่ว ก็ ก็ไม่ได้รับการรักษา เพราะว่าต้องส่งไปรักษาตัวที่หาดใหญ่ เป็นโรงพยาบาลมอค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไปรับการรักษา เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยว่าครอบครัวก็ไม่ ไม่สะดวกตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ก็กลับมา กลับมาก็กินยาตามอาการ ก็คือยาแก้ปวด ยาคลายเครียด อะไรแบบเนี้ย กินอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นแหละ แล้วก็ ก็ไม่หายอีก ก็ไม่หายอีกก็ ไปหาหมอ หมอก็ตรวจโรคเพิ่มขึ้นมา อีกหลายโรค เป็นไขมันในเลือด แล้วก็ แพ้ภูมิตัวเอง สารพัดอย่าง ทีนี้มันกดดันร่างกายมาก เจ็บปวดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย ด้วยความเครียดนะคะ คือเราก็ซ้ำเติมตัวเอง ซ้ำเติมชีวิตตัวเองมาก ไปพึ่ง หาความสุข ทางทางโลก ก็คือเหมือน ไปกินเหล้า ไปเล่นยาหลายอย่าง แล้วก็ มันทำให้มันยิ่งแย่ไปกันใหญ่ เอ่อ พอ พอเป็นแบบนี้คือ มันไม่มีทางออกอื่นอีกแล้ว ก็เลยแบบไปพึ่งทางหมอไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์ไป ไปตาม สำนัก ไปตามสำนัก ของไทยของจีนของของแขกไปหมดไปมาทุกแห่ง พึ่งแม้กระทั่งวัดไปเหมือนเดินสายไปไหว้อะไรแบบเนี้ย ผลสุดท้ายก็ไม่ดีขึ้น มันทำให้ย่ำแย่ คือแย่ แย่ซ้ำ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 แย่ไปเรื่อย พอแย่แบบนั้นแล้ว หาทางออกไม่ได้แล้ว ก็ อาการมันหนัก หนักถึงขั้นว่าไปหาหมอหมอ หมอก็บอก มัน มันทำยังไงไม่ได้ มันไม่หายแล้วแบบ หมอก็บอกว่าถ้าจะให้หายก็ต้อง เรื่องหัวใจก็ต้องไปรักษาต่อโดยการที่ ไป ผ่าตัด ต้องไปผ่าตัดหัวใจต้องไปรักษาต่อแล้วเราก็ไม่สะดวกตรงนั้น แล้วก็ กลับมาบ้านตอนนั้นอาการแย่แฟนก็ต้องประคองอยู่ตลอดเวลา มันหายใจเองก็ไม่ค่อยจะได้แล้วค่ะ คือมันแย่ลงมาก หายใจเองไม่ค่อยจะได้ แล้วกินข้าวก็ไม่ได้ กลืนไม่ลงแล้ว พอฝืนกลืนลงไปอะมันอ้วกออกมาตลอด คือกินไม่ได้อยู่แบบนั้นน่ะ เป็นปีๆเลยค่ะ อาการหนักมาก แล้วก็ใจสั่นปวดหัว แล้ว ตอนที่มีปัญหา ขอย้อนกลับไปนิดนึง ตอนที่มีปัญหา ก็ โรคซึมเศร้าด้วยความที่เป็นโรคอ่ะ ก็ฆ่าตัวตายมาสามครั้ง กินยา กินยาพาราทีละห้าสิบเม็ด อืม ใช่ ฆ่าตัวตายมาสามครั้ง แล้วก็ ก็ก่อนที่มาเจอพระเจ้าอ่ะ ก็ หลังจากที่ว่าไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายเลย ก็เลยกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้าน คือคิดอยู่ในใจด้วย ด้วยความที่ว่าไม่รู้จะไปไหนแล้ว คิดอยู่ในใจว่า ถึงยังไงก็กลับมาตายที่บ้าน กลับมาตายกับบนตักพ่อตักแม่ คิดอยู่แบบนั้น ก็นอน นอนอยู่อย่างนั้นแหละ ก็มี มีวันหนึ่ง ที่บ้านหนูเป็น เป็น เป็น เป็นเหมือน คนที่ดูแลสวนให้พ่อของทนายบี แล้วก็ ก็ไม่เคยเจอ พี่ทนายบีหรอกนะคะ แล้วมีวันหนึ่งแบบหนูนอนรอความตายอยู่แล้ว อยู่ที่บ้านที่ที่สวนของพี่ทนายบีนั่นแหละค่ะ แล้วก็พี่เขาก็ไปวันนั้นเหมือนพี่เขาก็ไปทำธุระเรื่องที่ดินนี่แหละ แล้วก็พี่เขาก็ไปแล้วก็ไปเจอหนูกำลังนอนแบบไม่ไหว นอนรอความตายอยู่แบบไม่ไหวไม่รู้จะพึ่งยังไงแล้ว เหมือน ครูเบนก็ไปเจอครูเบนไปด้วย อาจารย์วดีไปด้วยวันนั้น แล้วก็ เขาก็เดินไปแบบงงๆ เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอะค่ะ ตอนนั้นก็กำลังรักษากับหมอชาวบ้านอยู่ ครูเบนก็ไปเจอพอดี ทีนี้ก็ เขาบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อธิษฐานให้นวดให้ครูเบนก็บอกว่าอธิษฐานให้แล้วก็ ให้พระเยซูรักษา ตอนนั้นยังไม่รู้จักพระเยซูค่ะ แล้วพอครูเบนอธิษฐานแล้วก็วางมือให้ เหมือน เหมือนบางอย่างมันมันตื่นขึ้นมาจากข้างใน แล้วก็มีอาการร้องไห้หนักมากเลย แล้วก็ ตอนแรกก็อึ้งเหมือนกันและตกใจว่ามันคืออะไร แต่รู้อย่างเดียวเลยว่ามันเป็นความรัก ความรักที่มาจากไหนก็ไม่รู้ทำไมมันมากมายขนาดนี้ ใช่ คือมันมันล้นออกมาจากข้างในจนเราต้องร้องไห้ออกมาแบบปล่อยโฮออกมามาก แล้วก็ครั้งแรกเลยดีขึ้น กินข้าวได้ตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ ครั้งแรกเลย กินข้าวได้ตั้งแต่วันนั้น แล้วก็ พออยู่ไปเรื่อยๆ พอครูเบ้นกลับไปก็ มันก็มีอาการมั่งเลยเล็กน้อย แต่ก็ปรึกษากันตลอดก็เขาอธิษฐานเผื่อให้ พอพอพอเริ่มได้รับการอธิษฐานเผื่อมันก็ ดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน อัศจรรย์มาก แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่มามาถึงตรงนี้ แล้วก็โรคทุกอย่างหาย หายแล้วตอนนี้จากที่ว่ามือข้างซ้ายเนี่ยไม่เคยคือยกไม่ได้อะค่ะ ยกไม่ได้มันอ่อนแรงเหมือนคนไม่มีกำลังอ่อนแรงมาก แต่ตอนนี้คือยกยกได้ทำอะไรได้ทุกอย่าง สามารถทำงานได้ตื่นตีสี่แล้วก็นอนสามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังมีกำลังอยู่ยังทำได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามอบชีวิตใหม่ แล้วก็ให้กำลังแล้วก็ให้สันติสุข เพราะว่า สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปแล้วพระเจ้าบอกอย่างนั้น ก็เลยแบบพระเจ้าให้สันติสุขทุกอย่าง มีเรี่ยวแรงมีกำลังใหม่ มีชีวิตใหม่ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ